Good morning teacher ครับ วันนี้วันที่เราต้องทำงานกันตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึงเที่ยงคืนโดยประมาณนะครับ เพราะว่าวันนี้เราจะไปถ่ายโฆษณาพร้อมกับภาพนิ่งกับพรีเซนเตอร์ตัวใหม่ของโอ๊ตปราโมทย์ครับ นั่นคือสีเบเยอร์คูลผ้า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  แต่ว่าตอนนี้ก็คือกำลังซ้อมเพลงอยู่ก็คือปวดหัวมาก ให้ฟังเพลงก่อนแต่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  คนก็พานหัวร้อนใส่กันวุ่นวายมึงนี้มึงจะต้องได้ยินเพลงนี้อีกประมาณ 10,000 รอบ ตอนนี้ก็เรากำลังจะมุ่งหน้าไปที่ Moon Star วันนี้เราถ่ายกันที่ Moon Star นะครับ แล้วก็บรรยากาศวันนี้ก็นานนมจนถึงขนาดต้องใช้ตากล้อง2คนสับเปลี่ยนเวรกัน ฉะนั้นเนี่ยเราไม่ได้เก็บวันที่เราไปอัดเพลงมาจริงๆแล้ววันที่อัดเพลงก็สนุกมากนะ เพราะเพลงมันเหมือนกูเป็นไบโพล่า ตอนแรกก็คิดว่าเราก็เพลงก็ไม่ยากอะแต่พอถึงเวลาไปอัดอะก็คือ 4 ชั่วโมง มันเป็นเพลงเดียวที่มีทั้งสามช่าแรปเพลงลูกกรุง R&B อยู่ในเพลงเดียวกัน แล้วมันต้องมีแบบใส่เสียงตัวเองแบบตะโกนด่านั่นนี่นู่นอีกเพราะมันเป็นแบบโฆษณาแบบออนไลน์ ฉะนั้นเนี่ยวันนี้จะได้เห็นศักยภาพของโอ๊ตปราโมทย์ว่ามันสามารถทำอะไรได้บ้างใน 1 วันเนี่ย8 โมงถึงเที่ยงคืน ตอนถ่ายภาพนิ่งตอนช่วงประมาณ 4-5 ทุ่มเนี่ยตาอาจจะอยู่อย่างเงี้ย ตาอาจจะโรยละ
เดี๋ยวไปใส่กราฟิกเอา
อ๋อเหรอ
เป็นตาปลอม
ชอบไอ้เนี้ยเหมือนฟิลเตอร์ IG ที่เป็นแบบตาเจ้าหญิงอะ ฉะนั้นอ่ะเดี๋ยวเราเจอกันที่มูนสตาร์นี่ใกล้ถึงแล้วอีกประมาณไม่เกิน5 นาทีเข้าไปในกระเดียบ
ก็เอาเป็นว่าลุยเลยกันเนาะ
ได้เลยพี่
ก็จริงๆแล้วมันจะมีท่า signature ก็คือท่าเย็นเถิดชาวไทยนะครับแล้วทุกคนก็จะทำท่าเดียวกันเดี๋ยวให้พี่โอ๊ตเข้าไปซ้อมที่ที่ละกันเดี๋ยวลองดูหน่อย ไม่เป็นไรปล่อยมัน
ใช่ซีเบยาคู มันมีวิธีลิกบอกอยากได้ตอนจบประมาณไหนอะไรเงี้ย
มันน่าจะเป็นอะไรแบบนี้มากกว่านะโอเนาะใช่ไหม
ได้ครับ
โอเค
ได้เลยครับพี่สบายมากครับ
2 3 4ซ้ายซ้ายขวาขวาคัดค่ะ
Excellent good job เย็นเถิดชาวไทยใช้สีเบยาคู ครับ
พี่ว่าเป็นไงบ้างฮะ
เพิ่งนับหนึ่งไอ้สัตว์
ของอีกยาวพี่
ครับ อันนี้เป็นอันช้านะครับแม่เปิดแอร์ก็ยิ่งร้อน
มีช้าด้วยแต่เร็วขับเร็วด้วย
หรือว่าโผล่เข้ามาครับพี่
อยากให้โผล่เข้ามาข้างหลังโอ้คุ้มคลั่งเลยนะ
ใช่คุ้มคลั่ง
ก็
เย็นเถิดชาวไทยใช้สีเบเยอร์คูแม้ยิ่งเปิดแอร์ก็ยิ่งร้อน ค่าไฟ
ไป
ใช้สีเบเยอร์คูล แม้ยิ่งเปิดแอร์ก็ยิ่งร้อนเขาอ่อนตอนเย็นกินค่าไฟ เย็นเถิดชาวไทยใช้สีเบเยอร์คูลเย็นเถิดชีวิต เย็นเถิดชาวไทยใช้สีเบเยอร์คูลแม้ยิ่งเปิดแอร์ก็ยิ่งร้อนมีปรับตรงไหนไหมครับ
ของโอ๊ตนี่โอเค
ได้ครับโอเคครับ
กำลังคิดว่าเราแทงยาวให้มันหลุดเฟรมไปเลยก็ไม่เป็นไรนะขอแบบขึงขังปลุกใจเลย
โอเคครับ
ขอบคุณครับ
เขาอ่อนตอนเห็นกินค่าไฟ เย็นเถิด
ยัง
เขาอ่อนตอนเห็นกินค่าไฟ เย็นเถิดชาวไทยใช้สีเบเยอร์คูลเย็นเถิดชีวิตจะสุข
ครับ
เย็นเถิดชาวไทยใช้สีเบเยอร์คูลผ่านร้อนความสุขก็
ครับโอเค
เหมือนเดิมเย็นเถิดชาวไทยใช้สีเบเยอร์คูลแม้ยิ่งเปิด
พี่โอพากินข้าวเลย
โอเคครับโอเคครับ ทานเลยค่ะ
กลางๆค่ะลูกเนื้อปูผงกะหรี่ของฉัน
โอ้ my god
โอ้ต้องกินนะ
ได้เลยครับพี่
โอ้ต้องกินข้าวนะเพราะโอ้ไม่กินข้าวเลย จะมากินทอดมันอย่างเดียวได้ไงระคายคอนะพรีเซนเตอร์
ถอดอะไรกันเลยไม่ใช่
เป็นผู้ป่วยติดเตียงไงก็ไม่รู้
พี่โอเติมหน้าเสร็จพลิกตัวด้วยนะ
มันง่าย
เอ็ม นี่ต้องฝึกเล่นในสัตว์ป้อมไปแล้วดิ ไปแล้วป้อมไปแล้ว
เดี๋ยวกล้องถอยผมว่า
ไม่เป็นไรเดี๋ยวคิวเดี๋ยวผมก่อน
ลองคิว
ฮัลโหลเลยสโล กด
น่าเบื่อกันบ้านก็ไม่ทำคุณจะได้ตัวโป๊ กัดมากเลย ทะเลาะซะกูเสียบุคลิกเลย
เขาเรียกอะไรลอง
เร็วขึ้น
ใช่ครับไปซิงนะ
2 3 4 5 6 7 8
อยู่บ้านร้อนๆคนก็พลาด
4 5 6 7 8
บ้านร้อนคนเย็นไม่ไหวร้อนจนคนแทบจะละลายเย็นเถิด
เอ็ดก็ จริงเหนียวตัว
ตรงหายก็ได้ครับตรงหายก็ได้ครับจะได้พร้อมกัน
5 6 7 8
บ้านร้อนคนเย็นไม่ไหวร้อนจนคนแทบจะละลายเย็นเถิดชาวไทยใช้
ครับ
ว้าวคุณแม่กลับบ้านแล้ว
แม่กลับบ้านแล้ว
สบายมากครับพี่เพราะเดี๋ยวลองเทคก็จะลุยกันอีกยาวสบายเย็นเถิดชาวไทย
5 6 7 8
เจอคนขับรถไม่น่ารักอยากตะโกนทักเฮ้ยพ่อตายเย็นเธอชาวไทยเย็นเธอชาวไทย แล้วหายแต่ส่องเฟซที่ไรมึงชอบกันได้เย็นเธอชาวไทยเย็นเธอชาวไทย ไม่พอไม่พอไม่เดือด จะด่าให้มันไล่เย็นเธอชาวไทยเย็นเธอชาวไทย
นี่คือเหนื่อยใช่ไหม เหนื่อย ถอนหายใจ
น่าจะเห็นกูวิ่งนะ ดูรอบนี้กูทดเครื่องละต้นกูจัดเลยรอบนี้
1 2 3 4
เย็นเธอชาวไทย แล้วหายแต่ส่องเฟซที่ไรมึงชอบกันได้เย็นเธอชาวไทยเดือดทุกประเด็นจะด่าให้มันไล่ เย็นเธอชาวไทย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 โอ้ยแม่งเอ้ย
เดี๋ยวดีครับดีครับ
ระวังรถระวัง
อย่างนี้มาอย่างนี้เนี่ย เนี่ยรอเลยดู happy มากเลยอ่ะ
มาตรงมากเลยพี่โอ๊ต
ดีน่ารักดี ดีครับ
ไฟดับตุ้ม โอ๊ตจะข้ามควรเดินไปเรื่อยๆมีไมค์รออยู่
ครับผมก็คือไปคว้าเย็นเถิดชาวไทยตรงนู้น
ให้ถังทุกคนเขาก็จะเต้นไปเรื่อย
ๆผมเต้นคู่น้องนี้ไปเลยนะ
ใช่
เจอเพลงที่บาดเต้นแต่ก็โหเดี๋ยวมาเจอตัวเอง เย็นเถิดชาวไทยเย็นเถิดชาวไทย อันเนี้ยพอปุ๊บผมเดินออกมาปุ๊บ กระดาษผมสามารถโยน
โยน
ได้เลยไหมพี่
โยน
โยนตั้งแต่ตอนนี้เลยนะ
ใช่ โยน เดิน
ครับ
เย็นเถิดชาวไทย เย็นเถิดชาวไทย
ตบมือเหมือนเลิกกองเลย
อยู่แล้วนะพี่ถม อีกที
ได้เลยครับ Excellent
ไปไหมจ๊ะ
อ่ะ ได้อยู่แปลว่ายังไม่ได้ใช่ไหมครับ
นี่ออกไปออกไป มาเชียร์เชียร์
ได้ดีแล้ว ดีมาก
ชอบมากเลย
ขออีกทีพี่
Yeah, very good.
Good job.
Yeah.
ไม่มีคำไหนดีคำนี้อีกแล้วเลิกกอง
1 2 3 yeah
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับทุกคน
อย่าเพิ่งลงรูปนะคะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีนะครับสวัสดีนะครับสวัสดีครับพี่สวัสดีนะครับสวัสดีครับเจอกันครับพี่ ไม่ได้พักเลยครับ เหนื่อยมาก
เย้ เย้เย้
เรียบร้อยครับวันนี้กับ vlog ของเราวันนี้นะครับที่จะถ่ายโฆษณาเบเยอร์คูลนะครับยอดเยี่ยมมากสนุกมากก็พี่ๆทีมงานทุกคนน่ารักมากนี่เป็นครั้งที่2ในชีวิตที่เล่น long take สนุกมากเลยชอบเพราะว่ามันแบบเหมือนละครเวทีวิ่งนั่นวิ่งนี่วิ่งนี่แล้วก็หวังว่าทุกคนดูโฆษณานี้แล้วจะชอบนะครับโอเคแล้วเดี๋ยวเราติดตามตัวเต็มว่าโฆษณาจะเป็นไงขอบคุณนะครับ VLOGนะเด็กโง่เจอกัน EP หน้าครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ